ห้องเงินแปด
18,000 สองตัว สองตัวนะครับ บ่แม่นตัวเดียวเนาะ 18,000 ตกตัวละ 9,000 บาท ทีมงานอาศัก อาศักสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ผู้ใดอยากได้ตัวผู้ทั้งคู่ ครับผม ผู้ใดอยากได้ตัวผู้ปล่อย ซ้ำเครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้าฮอนด้านี่ เครื่องเดียวนี่แพงกว่าควายตัวหนึ่ง ครับผม พี่น้องสนใจนะครับ อยากได้ควายผู้ไปเลี้ยงไปขุนนะครับ ติดต่อห้อยศักดิ์ได้ กำลังเข้าต่อราคาอยู่นะครับ พี่น้องกำลังเข้าต่ออยู่นะ ทุกเสาร์วันเสาร์นะครับ พ่อแม่พี่น้องอยู่ใกล้ตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดมาเลือกได้เลยนะครับ มีทุกไซส์ทุกราคา ทั้งควายเนื้อควายงาม หรือพี่น้องนายห้างใหญ่ๆ นะครับ รับรองบ่ผิดหวังแท้ งัวควายก็สิเข้าตั้งแต่แลงวันศุกร์ 4 โมงแลงนะครับ เปิด 4 โมงแลงเลย จนฮอดสายๆ นะครับ ตอนนี้ประมาณ 3 โมงแล้ว ตลาดบ่ทันวายอยู่ ตัวผู้สวยๆ ติดต่อ ทั้งซื้อทั้งขายนะอาจารย์นะ นำบ้านก็ไป นำตลาดก็ไป
ครับ นำบ้านก็ไปครับ
ผมขอเบอร์ไว้นะฮะ พี่น้องทางวาปีนะ อยากขาย อยากซื้อ
063
063
002
002
5722
ครับผม ขอบคุณห้อยศักดิ์หลายๆ ครับ
ขายแลกเปลี่ยนครับ
ครับผม